สวัสดีครับผมตรวจผลหวยฮานอย วี ไอ พี และสรุปผลหวยฮานอยประจำงวดวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนก่อนอื่นนั้นกระผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผู้ท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยประจำวันทุกวันนะครับ
ผลหวยฮานอย วี ไอ พี ประจำงวดวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนครับเลขห้าตัวออก แปด สาม เก้า เก้า หนึ่ง แปด สาม เก้า เก้า หนึ่ง เลขสามตัวบนออก เก้า เก้า หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง เลขสองตัวบนออก เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง เลขสองตัวล่างออก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด ครับ
เรามาดูสรุปผลหวยฮานอยประจำงวดวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนกันครับหวยฮานอยเฉพาะกิจเลขสามตัวบนออกสามแปดสี่เลขสองตัวล่างออกสองห้าหวยฮานอยพิเศษเลขสามตัวบนออกสามเจ็ดศูนย์เลขสองตัวล่างออกศูนย์หกหวยฮานอยธรรมดาเลขสามตัวบนออกสามเจ็ดห้าเลขสองตัวล่างออกหนึ่งหก หนึ่งหกครับขอทุกท่านโชคดีมีชัยถูกผลหวยฮานอยทุกหน้าพรุ่งนี้มาพบกันใหม่นะครับกับผลหวยฮานอยประจำวันทุกวันนะครับ